อันนี้กำลังแต่งตัวอยู่นะคะ
ให้หน่อยครับ
โพสต์ด้วย
มุมมุมไหนได้บ้างครับ
นู่นนี่เลย อ๋อ นี่นี่นี่
คนเลย อ่าใช่ เดี๋ยวนะ
โอกาสดีพี่เขาให้ใส่ชุดม้งเลย น้องมิวมาลองดู ผู้หญิงก็มีครับผู้หญิง
ต้องไปแบบ
โหยวันนี้ได้มาเป็นชาวเผ่าม้ง วันนี้โชคดีมากเลยอะครับ ได้ได้ทดลองใส่ ชุดละหมื่นห้านะครับ รีบถอดเลยอะครับ เอ่อทำของเขาขาดนิดนึงนี่
พยาบาล
เครียดเลยนะครับ
เปรี้ยวมากเลยนะคุณใส่ชุดเนี้ย สวย เออ
อันนี้ <laughs> อืมน้องหมอ น้องหมอเปลี่ยนชุด
เดี๋ยวพูดกับคุณพยาบาล แมวหน่อยพยายามหน่อย เออห้านาที
<laughs> โอ้โห นี่มาพรีเวดดิ้งกันหรือเปล่า เอาแล้วเอาแล้วความรักเกิดขึ้นในค่ายนะครับ <laughs>
คอตูหนักมาก
มีมีเจ้าหน้าที่คอยเซ็ตเซ็ตเสื้อผ้าให้นะฮะ <laughs> ชุดละหมื่นห้านะเนี่ย โอกาสใส่อย่างนี้ได้ยากมากนะ อย่าทำเขาขาดนะครับ เออได้อยู่ได้อยู่
คนดูดูแลเนาะ
ก่อนมันก่อน
กล้องนู้นก่อน อย่าเพิ่งมองผมนะครับ ผมอัดคลิปครับ อ่ากล้องนี้บ้างครับ หนึ่งอ่ายื่นขามาคนละข้างนิดนึงอ่ะด้านนี้ขาขวา ด้านนี้ขาซ้าย เออ มือเอาออกไม่ไม่จับเป้า มือจับมือจับสะโพกกางกงกางเกงอะไรก็ว่าไปล้วงกูล้วงกระเป๋าล้วงกระเป๋าผู้ชายล้วงกระเป๋าเท่เออ เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เอาหัวชนกันด้วย เออ เออ อ่าสลาไฮโยหน่อยเร็วเออหอมแก้ม หอมแก้ม <laughs> พอแล้ว